เมตตาพาทำ metta ทำได้ คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
จะเอาไปให้อาหาร เนี่ยเขาต้องกินอาหารแล้ว เจอดักแด้หนึ่งตัวแล้วค่ะเนี่ย หนอนเขาจะลอกคราบทุกวันนะคะ คราบเขาเยอะ เราก็หาอะไรมาปัดเอาคราบเขาออก พอคราบเขาออกหมดแล้วเราก็จะเห็นดักแด้ เราก็หาช้อนหรืออะไรก็ได้มาตักดักแด้ออกค่ะ แยกใส่ถาดหรือกระบะไว้ต่างหาก ตัวนี้คราบเขาไม่ออกเขาติดอยู่ที่หน้า เราก็ค่อยๆหยิบเขาออก ถ้าหยิบแรง บางทีขาเขาก็จะขาด ต้องทำเบาๆมือค่ะ เขี่ยดูว่า เขามีตัวตายหรือเปล่า ถ้ามีตัวตายเราก็เอาออก ตัวที่ตายอ่ะ ก็จะเป็นสีออกดำๆค่ะ เราก็ตักออกไปเลย ถาดนี้ลอกคราบเยอะมากเลย เราก็พัดเอาคราบเขาทิ้งไปก่อน พอคราบออกหมดแล้วก็จะเห็นมีตัวหนอนเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาอาหารให้เขา จะเป็นรำข้าวสาลีหรือว่าเป็นอาหารไก่แรกเกิดก็ได้ค่ะ รอบนี้ป้าให้รำข้าวสาลี คนกระจายกระจายให้เขากินกันได้ทั่วถึง เสร็จแล้วป้าก็จะให้ฟักทอง ฟักทองนี่ฝานเป็นแผ่นบางๆนะคะ สาเหตุที่ให้ฟักทองรอบนี้ก็คือให้เขากินแทนน้ำค่ะ ป้าจะไม่สเปรย์น้ำ เพราะว่าถ้าชื้นมากเกินน่ะ เขาก็จะเป็นไร ถ้าเราให้พวกพืชผักเขาอ่ะ เขาก็จะโตไวด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ